โอ้โห ขอบคุณครับ สวย จัดลงกล่องไปเลย
บาจ้า
อืม ขอบคุณครับ สวยจริงๆเลย
เหลืองไหมอ่ะ
เหลืองอยู่นะครับ
ดูดิเหลืองไหม
เหลืองครับ
มาพี่สุกพอดีนะ
เอาเนื้อแบบไหนครับ
มามามาดูต่อเลย
นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ร้านทุเรียนร้านเฮียรักครับ ร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางรามคำแหงร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรแยกที่สี่นะครับผม บรรยากาศหน้าร้าน เจ๊มะปรางก็กำลังคัดเนื้อให้ลูกค้าอยู่นะครับผม สวยสุด พา เอฟ ซี มาชมทุเรียน ทุเรียนระยองนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับ
มาแล้วครับสวัสดีเฮียรักด้วยครับผมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับแฟนคลับทุเรียนหมอนทองระยองเฮียรักนะครับ
ของแท้ครับทุเรียนร้านเฮียรักนี่สุดยอดครับผม
มาอีกแล้วครับลูกค้ามาแล้วครับ
สดเฮีย บรรยากาศครับ กับบ่าวนิพนธ์กับวันหยุดนะบ่าวนิพนธ์มาเก็บบรรยากาศวันหยุด
เอาเนื้อแบบไหนจ๊ะ
ร้านทุเรียนร้านเฮียรักให้ เอฟ ซี ได้ชมครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
เอาเนื้อแบบไหนครับ
เอากรอบนอกนุ่มใน
สามโลสาม
ประมาณสามโลครึ่ง
สามโลกว่า
สามโลครึ่ง
สองลูกกรอบนอกนุ่มในลูกหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเอาแบบห่ามอะห่ามพอกิน
สองลูก
ทำฮาม
นี่หาม
ค่ะ ห่ามกินพรุ่งนี้รุ่นนี้ได้ ไม่กินวันนี้เลย
กินวันนี้อ๋อ
ได้ได้
กินวันนี้เลย
สามโลแปดได้ไหมจ๊ะ
อันนี้อะไรอะคะ
เดี๋ยวเช็คดูเนื้อก่อน
เดี๋ยวคุณลูกค้าใส่ใส่ถุงรองนิ้วก่อนนะ
เอาถุงรองนิ้วนะครับ ถุงใส่นิ้วนะครับ
จิ้มดูเลย
อันนี้ห่ามครับกินตัวนี้ แต่มันจะแน่นๆหน่อย เปลือกบางด้วย
อันนี้ห่ามใช่ไหม
ใช่ครับของนอกนุ่มในครับของแท้เลยครับ สวยด้วยพี่
อันนี้อันนี้ห่ามหรือว่ากรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ห่าม
ห้าม
อ่า กินตอนเย็นๆค่ะ
ห่ามห่ามห่ามก็กินตอนไหนก็ได้แต่มันห่าม
ห้าม
จะกินตอนนี้อะ
กินได้
ได้ครับกินตอนไหนก็ได้แต่มันห่ามอ่ะ
มันห้าม มันจะ
ตัวนี้ห่าม
ทำไมต้องกินตอนเย็น
ไม่ต้องตอนเย็นนะพี่นี่กินตอนนี้เลยมันก็ห่าม
<laughs> แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ
อ่า อันนี้
อันนี้ห่าม
ครับผม
อันนี้ห่าม
ห่ามกินตอนนี้เลย
ครับ กินได้เลย
ไม่ต้องไปกินตอนเย็นหรอก <laughs> ปอกสัตว์เลย
กินเลยก็
เอาแบบนี้สองลูกก็ได้
จ้า
ครับ
จ้าจ้า
อือหือ
ขอดูอีกลูกหนึ่ง
ได้
แล้วก็เอานุ่มลงมานิดนึงก็ได้
อ่ะนุ่มลงนุ่มลง
อันนี้ห่ามเดี๋ยวกรอบนอกในก็ดูต่อไป อันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในครับ นี่ นี่
อันนี้มันจะแข็งไปปะ
ตรวจดู ตรวจดูนิดนึงไหม
อ๋อ
นี่ครับ
อันนี้ดูแข็งไปนิดนึงเอาเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนมาอันลูกนี้ได้ไหม
เดี๋ยว
แต่จริงๆอยากได้นิ่มกว่านี้
จะได้นิ่ม
ตัวตัวนี้มันตัวนี้อยากได้นิ่มกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม
แต่ดูนี้ได้ไหมจ๊ะ
ลูกนี้
ลูกนี้ได้แล้ว
ได้แล้วลูกหนึ่ง
โอเค
แต่อยากได้นิ่มกว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
โอเค
อ๋อครับ
อันนี้ไป
อันนี้คือ อันนี้ไม่เอา
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่เอาไป
แต่อยากได้นิ่มกว่านี้อีกนิดนึง
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
เอาให้ลูกค้า
จ้า
ครับ
อันนี้เอาอีกลูกหนึ่งนะ
จ้
ครับ
ขอขอจับหน่อย
า ได้ค่ะ จะจัดให้นะคะอึ๊บหมูลูกนี้สวยแท้
อืมลูกภู
พี่มันใหญ่ไปหรือเปล่าอันนี้ลองชั่งก่อนก่อน
ลองชั่งชั่ง
ใช่ครับ
ที่จะจอง
ก่อนก็ได้
สามโลหก
ได้ไหมครับ
เอา อ่าสามโลหกเหรอ
ครับ
จ้า
เท่าไหร่คะสามโลหกเจ็ดแปดร้อย
สามโลหกก็ เจ็ดเก้าสอง
เอาสามโลสามโลสี่มีปะ
สามโลสี่
อันนี้ภูมันไม่ได้ใช่ไหมเอาอันนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอจับก่อน
ได้อยู่นะ
อ่าจับดูเนื้อก่อนนะ ซึบนี่ สวยๆเลยจ้า
อันนี้อะไรห่าม
อันนี้กำลังกินเลยครับ
กินอันนี้เลย
นิ่มกว่านี้นิดนึง
อ่าเอาอันนี้ก็ได้
จ้าสองลูกนะคะ
สองลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ช่างก่อนแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงว่า
อันนี้สามโลหก
<laughs> ครับ
เขาจะปอกแบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่าฮะ
แกะไหมพี่สามเก้ากับสามหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
จ้า
ครับ
ตัวตัวนี้ฉีกเดี๋ยวไปแกะที่บ้านจะถามลูกค้า
ไม่รีบครับ ขีดไปนะครับ
อ๋อกรีดไปครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แกะเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอถามลูกค้า
ครับเดี๋ยว
จ้าอาสามก่อน
พี่กรีดลูกนี้ก่อน
จ้า
อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้าน เนื้อ ห่าม ห่ามสุกมันมัน นี่วิธีการ
สองลูกจะให้เขาแกะเลยไหมหรือว่าฉีกแล้วไปแกะที่บ้าน
กรีดทุเรียนไปเป็นลูกก็ทำอย่างนี้เลยนะผม
ฉีกเอาใช่ไหม
นี่เฮียรักดูคลิปนี้ครับ สอนวิธีการผ่าทุเรียน
พี่คะฉีกทั้งสองลูกเลยแล้วไปแกะเองที่บ้าน
ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับ
อันนี้อะไรนะ
ห้าม
ห่าม
อ่าอันนี้อ่ะ
กำลังกิน
กรอบนอกนุ่มในกำลังกิน
อ่าอ่าโอเค
ห่ามก็กินได้เลยครับชอบห่ามก็กินได้เลยถ้า มันก็ห่ามอ่ะเนาะมันก็กินได้ตอนนี้แหละคนชอบแบบไหนก็ได้
ครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ กรีดไปเป็นลูกผ่าหลังไปถึง
ก็เอามีดไปแซ่ๆตามหน่อยนะครับจนไม่ออกนะ
ไปถึงบ้านก็กินได้เลย
เอาลูก ตีออกใช่ ได้
โอ้โห
อันนี้ก็กรีดเหมือนกันนะครับ
กินง่ายๆอันนี้ก็
อันนี้อันนี้นะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อ่าโอเคนะทำสัญลักษณ์ให้หน่อยอันไหนอ่ะ
หามก็
นะครับ
เมกิกากากระบาดได้หน่อย
นานไปนิดนึง
กาไว้นิดนึงนะคะ
อืม โอเคจบพอแล้วค่ะพอละนิดเดียว
จ้าใช่ไหมแหละ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องในกายเยอะ
<laughs> ครับผม
อ่านก็มันเปื้อน
<laughs>
ไปคิดตัง สามหกสามเก้า
อันนี้แถมเปลือกไปด้วย
อ่าเท่าไหร่อะคะรถ สิบโลครึ่งนะคะ สองอันใช่ไหม ใช่ค่ะ พันหกร้อยห้าสิบบาท ทวนได้ไหม ขอก่อนนะคะพี่
ที่ระยองแพงโคตรแพงเลย
อ่าช่วงนี้ทุเรียนมาแพงครับ
จ้ะ
ของระยองนะครับ
น้ำมันมันขึ้น
มันแพงนะของระยอง แพงแล้วมันก็อร่อยด้วย
ครับ
มีน้อย
มีน้อยของมันเริ่มจะหมดรุ่น
อันนี้แหละ
เริ่มเริ่มจะหมดรุ่น
แล้วครับ
ใช่ค่ะ ของระยองนะเนี่ย
ขอสแกนหน่อย
ทุเรียนมันจะเก่งแล้วตอนนี้
สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ
ระยองมันมีน้อยแล้ว
พันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งหกห้าศูนย์
อันนี้กรอบนะ
นี่
ลาดีนะ
ครับ
ไปแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณบ่าวญี่ปุ่นนะครับ
สุดยอด เห็นไหมบอกว่ามาคิวละสองลูกจริงๆนะเฮียสองลูกสามลูก บึ้มเดียว
เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะ จากสามร้อยโล
เหลือแค่นี้นะ วันนี้ได้มาไม่เยอะ
ถึงร้อยไหมเปล่า ประมาณร้อยนะ
ประมาณได้อยู่ครับ
หมดแล้วสองร้อยนะ
ประมาณร้อยโลได้อยู่
นั่นมาแล้วเปล่าไม่แล้ว
มาครับ ทุเรียนร้านเฮียรักครับผม อาราเบ้ครับ
เอาไหมจ๊ะ โอเคไปผมนั่งพักก่อนก็ได้นะ
นะ
แป๊บนึง
ทุเรียนสวยๆ มาแล้วมาแล้ว ฝั่งนี้ก็นี่
ว่ามันสูง เบาๆ
ครับ มาดูต่อลูกนี้ครับ อันนี้ส่งออนไลน์นะผม ที่ลูกค้าที่สั่งมาทางแฟนเพจนะ เดี๋ยวเจ๊มะปางก็จะเรียก ออนไลน์ให้เลยนะ หรือไม่ลูกค้าก็เรียกเองมา เรียกมาเองก็ได้นะผม ลูกใหญ่ โอ้โห ขอบคุณครับ สวย จัดลงกล่องไปเลย
ไม่แน่ใจ
ค่ะ
เอา
อื้อหือพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านอยู่บ้านก็ได้กินนะครับ
เสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะคะ <laughs> สั่งได้นะคะ
ครับ สั่งเข้าไปในสั่งได้ในแฟนเพจร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองได้เลยนะครับ
จ้า
ลูกค้า มีส่งออนไลน์ในเขตกรุงเทพมหานครนะผม และเขตปริมณฑลใกล้เคียง อยู่บ้านก็ได้กินนะครับ
ถ้ามีตังค์
<laughs> มีอยู่แล้วครับ
มาบนทรงสีก็ได้มาไหม
ฮะ
เบิ้งไรเบิ้งไอ้ ตรวจเพจได้มาได้สิ
แมนครับ
ตัวนี้มันเบิ้งเพจหูจักแล้วเนาะ
แมน เข้าไปกดติดตามในแฟนเพจร้านเฮียรักเจ๊มะปรางได้นะผมมีการ อัปเดตราคาทุเรียนทุกวันเลยนะครับผม
พูดไงอยู่แล้วบ่
ทุเรียนสวยๆนะ
อืมทั้ง อืม เอาเลย
จะเละ
นี่ไงดูที่จะมูเลย
อืม สวัสดีจ้า
เอาแบบไหนครับ
เอาแบบนิ่มจังหน่อย
ได้เลย
พอดีได้เลยค่ะ นี่นี่นี่หว่า
ได้ครับได้ได้
เนี่ยลูกเนี้ยพอดีสวยๆลูกใหญ่ๆนะสวัสดีดีนะจ้ะ
นี่จุดบอดจะปังมันตัดเอาพางห่อดีเด้อเนี่ยนี่คุณจน ยังไม่ได้เสียบตัวต้องแดงมาด้วย ใช้จนแจ้งเลยราคาเนี่ย เจ๊ดูนะ ทุเรียนไหมครับ
ทุเรียนสวยๆไหมครับ
ดูก่อนได้นะคะ ทานเนื้อแบบไหนดีจ้า
ของระยองนะจ๊ะ จอดเลยลูกค้าจอดเลยจ้า จอดรถสบายเลยจ้า บ่าวจ้า
อืม ขอบคุณครับ สวยจริงๆเลย
เหลืองไหมอ่ะ
เหลืองอยู่นะครับ
ดูนี่เหลืองไหม
เหลืองครับ
<laughs> มาสิสุกพอดีนะ
เอาเนื้อแบบไหนครับ
มามามาดูต่อเลยครับ
จังหน่อย
ไป
เอานิ่มๆครับ
แม่นุ่ยล้วนไหม
เต็มเต็ม
เออนั่นแหละโอ้ยแบบแม่นแล้วจะไปจับแม่นใช่ไหม
ไหม
เปลือกเปลือกบางพร้อมไหมเนี่ย เนี่ยเปลือกบางเนี่ยอะไร มาคือเบิ้งเนี่ยมา สวยครับ เอาบ้า
จะเพิ่นกินนิ่มกว่านี้เลย
โอ้นี่นิ่มขาดประเด็นนี่ เดี๋ยวผมดูผมดูให้
เดินจับมันเลย
วายนิ่มแล้ว
อืมสุกแล้วครับ
สิริสามโลแปด
วันนี้ไปซื้อ
แปดสามหก
สองคูณยี่สิบให้หน่อย
แต่นี่คุณกับคุณได้
เอาใส่มานะหมอคุณมานั่ง
ออกกันไหมเนี่ย
เออเอาไปก็ได้
อะไรสามแปด โอ้นิ่มมาเลยครับ นิ่มเนอะ
สามร้อยแปดแปดร้อยสามสิบ ตอนรับ
ถูกขาดขอโทษนะปัง
สุกแล้วจ้ะ
ถูกขาดโคตรวะ
มันสุกครับ จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับ เดี๋ยวกลัวไม่ถูกใจ
ลูกขาโคตร
หอม
มันหอมครับโคตร
หอมทะลุแมสเลยครับ เอาไหมเอาไหมครับ
เอาไหมไหมไหม
เห็นมาขนาดเราพอดีเนาะ
อ่า
รถทำไมแล้วเราซื้อไม่ได้
เอาหน่วยงามๆให้ คุณป้านะ โอ้
มันถูกเรียบไป
มันบ่สุกเลยดิ
เดี๋ยวนะ
เป็นยังไง
มันบ่สุกนะ
อืมนี่
งามเลยเนาะ
ห้ามอยู่ครับมันห้าม
มันหามมันหามครับ
ห้ามบ่ได้ที่เราเลย เออ
นี่ใส่ถุงกันครับ
ถุงร่องเลยครับ
ถุงห้องเหนียวก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เออทั้งสองฝ่าย ทั้งคนขายและคนซื้อ
เป็นกลิ่นนะ
ได้ได้แล้วครับได้แล้ว แต่พอดีผมก็หายไปดอก
แมนครับ
แล้วมันอยากได้นิ่มจะหน่อยได้ในไหนมันบ่แม่นมันเละเลยเหรอ
แล้วก็
ถ้าก็ลดที่ล่ะขายก็ได้ถ้าก็ลดราคาที่ล่ะ
ได้บ่ได้บ่บ่ได้อยู่ดอกผม
ก็ในรอบละสองร้อยน่ะ
เอารถขึ้นเสียหายเอา
มากินนิ่มๆที่บ่ครับ
น่าจะเป็นผู้เดียวนะมั้ง
เอารถเอานั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมึงดู ถามก่อนนะแป๊บนึง เพราะว่าคนกินคน คนบ่แม่นห้าง
มันนิ่มเกินพูด
แมนครับ
ตั้งไงไหมก็ได้เนี่ยเอาพูดนิ่มๆบอก ได้งามๆเลยได้หมดเลย หากออกไป แล้วกระบาดรถแล้วไปไป รถให้ก็ได้แปดสามหกเอาไปหกร้อยรถให้สองร้อยสาม สองร้อยยี่สิบหกบาท แม่ครับออกไปพูดหนึ่งมันนิ่มครับ พูดหนึ่งสอง
แค่แถมกันแถมไปเลยเหรอ
บอกมัน มันเสียชื่อเสียงมันนิ่มครับพูด
แมนครับ
น่าจะพูดเข้ามา
แล้วน่ะมาทุเรียนนิ่ม
แม่ดูนะ
อ๋อ
พูดนั้นมันจะแซ่บ มันบ่เสมอ เนี่ยเดี๋ยวท่านเนี่ยหกร้อยบาท เอาออกพูดไปของแม่ พูดไปไว้สิ แม่นปะ
เออกับเพื่อนมักนุ่มเนาะ
นั่นแหละมันปูน่ะมันบ่เสมอกันเลยบ่ให้ไป นี่ บึ๊บ นี่ บึ๊บ นี่ เอา
บ่เปิด
<laughs> ครับ
บ่ไปยังไปรวดรถให้แล้วหกร้อย
อืม โอ้ย
ไป
ผู้คน
เลยผมไปส่งที่
คนที่ชอบ
ค่าส่งเก้าสิบบาท
กินนุ่ม